สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้เราก็ยังคงเรียนรู้ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงอยู่นะคะ แต่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง การพึ่งพาตนเอง อย่างการพึ่งพาตนเองก็คือการปฏิบัติตนหรือการกระทำกิจกรรมใด ๆ ก็ตาม ได้ด้วยตนเองนะคะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นคุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวในเพลงแฮปปี้ที่พอเพียง ถ้างั้นเราไปเต้นกันเลยค่ะเด็กๆ
น้อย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  น้อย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  น้อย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  น้อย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 
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
ไทยแลนด์เราอยู่กันได้ พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กัน นี่แหละคนไทย คิดก่อนทำระวังรอบคอบ รู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอ พอดีพอดีไม่มีโอเวอร์ โอเค yes sir โอระเนอพอเพียง
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
น้อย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  ไทยแลนด์เราอยู่กันได้ พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กัน นี่แหละคนไทยคิด
สนุกไหมคะเด็กๆต่อไปที่เด็กๆจะเรียนรู้กิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ
ก่อนทำระวังรอบคอบ รู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอ
ต่อไปกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ
พอดีพอดี ไม่มีโอเวอร์
ค่านิยมนะคะ
โอเค yes sir โอระเนอพอเพี
แต่วันนี้เป็นวันแรกของเมษายน
ยง
ของไทย
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนอ อยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียง ชีวิตเพียงพอ
วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ถึงการพึ่งพาตนเองนะคะเด็กๆ การพึ่งพาตนเองก็เช่น การแต่งตัวด้วยตนเอง การรับประทานอาหารด้วยตนเอง และการดื่มนมด้วยตนเองนะคะ ถ้างั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยหัดแต่งตัวด้วยตนเองนะคะ เด็กๆ เพื่อเราจะได้เก่งเวลาพ่อแม่ไม่อยู่นะคะ และเด็กๆก็สามารถรับประทานอาหารได้ด้วยตนเองค่ะ เวลามาโรงเรียนเด็กๆจะได้เก่งนะคะ เด็กๆ ร่วมกับเพื่อนๆเลยค่ะ และการดื่มนมด้วยได้ตนเองนะคะ เด็กๆ อาจจะเป็นนมกล่องหรือเราก็มาตัดปากกล่องแล้วก็เทใส่แก้วดื่มง่ายๆ แบบในภาพเลยนะคะ เด็กๆ หัดช่วยเหลือตนเองแบ่งเบาภาระของพ่อแม่นะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอไปแล้ว คุณครูก็หวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ สะสมความรู้ไปวันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวเด็กๆก็เก่งเองนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ